เป้าหมายต่อไปในการเสริมทีมของแมนยูคือตำแหน่งกองหลัง ใครบ้างล่ะอยู่ใน list ตอนนี้ของทีมเรากันบ้าง คลิปนี้มาดูกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน วันนี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าว tier สอง รายงานว่ากอนซาโล่ อินาซิโอถูกเพิ่มเข้ามาใน list รายชื่อผู้เล่นกองหลังที่แมนยูสนใจ ร่วมกับอันโตนิโอ ซิลวา ฌอง แคลร์ โตดิโบ และเอ็ดมง แท็ปโซบา ยังไม่มีการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายครับ ว่าแมนยูเนี่ยจะเลือกซื้อผู้เล่นคนไหน มันจะใช้เวลาและขึ้นอยู่กับ skill ของผู้เล่น การรายงาน ราคา รวมถึงปัจจัยอื่นๆด้วย ขอเริ่มต้นที่ฌอง แคลร์ โตดิโบครับ กองหลังของนีส ผู้เล่นรายนี้เนี่ยมีข่าวตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ในช่วงที่ทีมเราต้องการขายแฮร์รี่แม็กควายออกไป โตดิโบเนี่ยมีอายุเพียง ยี่สิบสาม ปี สัญชาติฝรั่งเศส ถนัดเท้าขวาและมีความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ราคาประเมินจากเว็บไซต์ Transfer Market เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร ฤดูกาลนี้ลงเล่นในลีกเอิงไป เจ็ด นัด ทำไปได้ หนึ่ง แอสซิสต์ด้วย เรตติ้งใน WhoScored เนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสองสาม ครับ ถือว่าไม่แย่ จุดเด่นของโตดิโบเนี่ยอยู่ที่การจ่ายบอล และด้วยรูปร่างที่ดูสูงใหญ่ การเข้าปะทะก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาเช่นกัน ตอนนี้เนี่ยนีสทีมของเขาอยู่อันดับที่สองของลีกเอิงก็จริงนะครับ แต่เป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใคร และเสียน้อยที่สุดในลีก แปด นัดเนี่ยเสียไปแค่ สี่ ประตูเท่านั้น คนที่สอง เอดมง แท็ปโซบา กองหลังของไบเออร์ เลเวอร์คูเซนอีกหนึ่งคนที่มีข่าวกับทีมเราตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์เช่นกัน แท็ปโซบาเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปี สัญชาติบูกินาฟาโซนะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร ราคาประเมินเท่ากับโตริโบเลยฮะ ก็คือประมาณ สามสิบ ล้านยูโร ฤดูกาลนี้ลงเล่นในบุนเดสลีกาไป เจ็ด นัด เรตติ้งใน WhoScored อยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์สอง ครับ มีส่วนช่วยให้ไบเออร์ เลเวอร์คูเซนเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งของตาราง และยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ด้วย ส่วนยูโรปาลีกเนี่ยลงไป สอง นัด เลเวอร์คูเซนเก็บคะแนนเต็มนะฮะ หก คะแนนเลย และเสียไปเพียง หนึ่ง ลูกเท่านั้น แต่จุดเด่นหลักๆของเขาเนี่ยก็คือการจ่ายบอลนั่นเอง คนที่สามครับที่มีข่าวด้วยไม่นานมานี้เนี่ยก็คืออันโตนิโอ ซิลวา กองหลังของเบนฟิก้า เขาอายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น และได้เล่นในทีมชาติโปรตุเกสแล้วด้วย มีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร ราคาประเมินอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโร แต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเบนฟิก้าเนี่ยคิดแพงแน่นอนครับ ในลีกโปรตุเกสเขาลงสนามไปทั้งหมด เจ็ด นัด ทำไปได้ หนึ่ง ประตู แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่สองของตารางครับ แพ้ไปแล้ว หนึ่ง เกม ส่วนในยูฟ่าเนี่ยเขาได้ลงเล่นแค่ สิบสาม นาทีเท่านั้นนะ และเจ้าตัวก็โดนใบแดงไล่ออกสนามไปซะก่อน จุดเด่นของเขาครับก็อยู่ที่การจ่ายบอล แล้วก็การเข้าปะทะคู่แข่งนั่นเอง คนล่าสุดครับ ตามที่โรมาโน่รายงานเนี่ย ก็คือกอนซาโล่ อินาซิโอ กองหลังของ Sporting Lisbon นี่ก็เป็นกองหลังรุ่นใหม่ของทีมชาติโปรตุเกสเช่นกัน อายุเขาเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร ราคาประเมินอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร ในลีกโปรตุเกสเนี่ยเขาลงเล่นไปทั้งหมด แปด นัด โดยที่ยังเป็นทีมที่ไม่แพ้ใครเลยนะครับ Sporting Lisbon เนี่ย ส่วนในยูโรป้าครับเขาก็ได้เล่นทั้ง สอง นัดเช่นกัน แต่ว่าแพ้ไปแล้ว หนึ่ง เกม จุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่การส่งบอลแล้วก็ค่อนข้าง มีสมาธิครับในเรื่องของการยืนโซนเกมรับ ทุกคนครับล้วนมี skill การจ่ายบอลที่ดี ซึ่งเหมาะกับการทำทีมสไตล์ของเอริก เทน ฮากอยู่แล้ว แต่อย่างที่โรมาโน่บอกว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างเช่นกัน เพื่อนๆล่ะ คิดว่าทีมของเราเนี่ยควรเสริมคนไหนครับ เข้าทีมมาเนี่ยลองคอมเมนต์แสดงความเห็นเข้ามากันได้เลยครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ